นี่คือบักม่วง R2E2 ครับพี่น้องครับ มีอยู่ต้นหนึ่ง เป็นดอกหมากน้อยหลายหลายครับ แต่ว่าจับอยู่สองหมากครับพี่น้อง นี่คือหมากแรกครับ ได้มาแล้ว โอ้ ยอมรับว่าหน่วยใหญ่ครับพี่น้อง หน่วยใหญ่ ไซส์ใหญ่ครับ เนื้อหนาดี แล้วก็รู้สึกว่าเนื้อแน่นดีนะครับ หนุ่มโพธิ์ไทรนำมาปอก <coughs> ปอกระวังแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง เพราะว่าหน่วยใหญ่กว่ากำปั้นครับ <laughs> ครับ ครับ พี่น้องครับ แต่ว่ารสชาติเด้อครับเด้อ รสชาติของพันธุ์นี่หนุ่มโพธิ์ไทรได้มีโอกาสกินแล้วก็ชิมนะครับพี่น้อง หวานหน่อยแฮงครับ หวาน ถ้าเทียบกับบักม่วงพันธุ์อื่นๆ บ่ว่าสิเป็นม่วงแก้ว อกล่อง มหาชนก สามฤดู โชคอนันต์ ประมาณนี้นะครับ ที่กินมานี่ R2E2 นี่เป็นบักม่วงที่รู้สึกว่าหวานหน่อยกว่าหมู่ครับ เนื้อหลายครับ หวานหน่อย สำหรับผู้ที่ชอบความหวานที่บ่หลาย R2E2 ครับ หนุ่มโพธิ์ไทรว่าเป็นอีกหนึ่งคำตอบของผู้ที่ฮักสุขภาพน้ำตาลบ่หลายนะครับ รสชาติหวานบ่แฮง ว่าง่ายๆครับ แต่ว่าหนุ่มโพธิ์ไทรก็มักหวานนั่นล่ะนะครับ หวานจากผลไม้นะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวนี่หนุ่มโพธิ์ไทรก็มักอยู่ครับ แต่ว่าส่วนมากสิมักพันธุ์โชคอนันต์ มหาชนกนะครับ สองพันธุ์นี่ครับ กับบักม่วงแก้ว อกล่อง ม่วงน้อยยัดโบกนะครับ <laughs> อย่างอื่นเป็นรองอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้โดยส่วนตัวนะครับ นี่ รู้สึกว่าสิแบบรสชาติหวานบ่หลายครับพี่น้องครับ ผู้ที่เลี่ยงน้ำตาล เลี่ยงความหวาน สำหรับการใส่ใจดูแลสุขภาพ เหมาะเลยทีเดียวครับ